รีวิวรถหนึ่งนาทีวันนี้ขอเสนอ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้เป็นสีฟ้าเดิมๆเลยครับ ใส่ล้อแม็กขอบ สิบหก ล้อแท้ Honda เลยนะครับ สวยงามมาก ไม่ได้แต่งซิ่งนะฮะ คันนี้นี่คือเน้นเดิมเน้นสวย ราคาเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเองนะฮะ ได้รถสวยๆไปใช้เลย อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับ คุยกันก่อน สวยจริงครับคันนี้ รถดูเรียบร้อยครับสะอาดตา ดูห้องเครื่องนะฮะ ห้องเครื่องเดิมครับ ซอกซ้ายขวาสวยๆ ฝากระโปรงเดิมครับ ภายในตรงนี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมเลยฮะ คันนี้รถสวยจริงครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่น นะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ